พาพ่อ
อีหล่าได้เลขตัวไหนเนาะ
อุ๊ย ให้หลานลบ
อุ๋งอิ๋งมาให้โชคอีกแล้วพี่น้องครับเออแล้วแต่บุญภาวาสนาไผมั่นนะครับพี่น้องครับเอากราบสวัสดี เอฟ ซี คนมังหมอลำสู่ผู้สุขคนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรปานแพงที่สำคัญขาดบ่ได้ เอฟ ซี อีหลามีทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาบ่ว่าจะเป็นการกดใจกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปนะครับพี่น้องครับ เอามาเข้าประเด็นของเฮาครับพี่น้องครับบ่ยืดเยื้ออีหยังมากมายคลิปนี้พี่น้องครับเมื่อวานอุ๋งอิ๋งนะครับได้ไปเที่ยวผาหมออีแดงสถานที่ท่องเที่ยว อีกหนึ่งแห่งของศรีสะเกษ และได้เซียมซี่เสียงเลขเสียงเบอร์นะครับหลายผู้หลายคนนะครับหวัง และรอคอยพี่น้องครับ หลายคนอาจจะทราบแล้วแต่ผมเชื่อว่านะครับบางคนยังบ่มั่นใจบางคนยังบ่ได้ยินนะครับคลิปนี้นะครับผมต้องกราบขออนุญาตนะครับทางด้านช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ได้นำคลิปบางส่วนบางตอนนะครับของเพิ่นมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกจักเทื่อหนึ่งนะครับเพื่อนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้หลายๆคนที่รออยู่นะครับว่างวดนี้สิเล่นตัวใดน้อได้เลขตัวใดน้ออีหล่าได้เลขตัวใดพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ
ให้หลานลบ จ้า เอา
ฮะอะไร
อันนี้มันเลขสิบเจ็ดหรือเลขสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
หนึ่ง
ฮะ
อีกหนึ่ง
ฮะ เลขสี่
เอาเขาเลือกเขาให้เอาจะเอา สองอัน
<laughs> เดี๋ยว กวนเฮียว่ะ พาพ่อ โมคือกันจ้ะแม่ ถามเรื่องเลขอีกแล้ว
แต่ว่าตอนนี้มันฮ้อนแล้วนะ เริ่มมีการฮ้อนแล้ว
อ๋อได้จ้ะ
งามแล้วช่วงนี้กำลังงามเลย เสียงกำลังงามเลยช่วงนี้
เป็นจังใดนะครับพี่น้องครับได้เบิ่งได้เห็นมาแล้วครับพี่น้องครับบางส่วนบางตอนเนาะพี่น้องเออผมขอให้นะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนที่ได้เห็นคลิปนี้ลำลำรวยๆไปน้ำกันนะครับขอให้บุญภาวาสนาถึงเนาะพี่น้องเนาะจะได้นำเงินไปให้มาไล่อีหลาและนะครับไปเฮ็ดบุญบางส่วนเนาะพี่น้องเออ เพราะนะครับเท่าที่ผ่านมานะครับอุ๋งอิ๋งยิบจับอีหยังก็สิเป็นเลขเป็นเบอร์ เอฟ ซี กะสิเอามาซื้อเลขเสียงโศกเสียงท้ายว่าสั่นเถาะเนาะผมเน้นย้ำอยู่เสมอนะครับว่าอุ๋งอิ๋งบ่แม่นคนวิเศษบ่แม่นผู้วิเศษที่เห็นว่าเลขออกตัวนั้นตัวนี้ นะครับอุ๋งอิ๋งบ่แม่นเจ้าแม่มือ หวยเนาะพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่เฮาได้นำเสนอไป สิ่งที่เฮาได้เห็นคือแล้วแต่ดวงไผดวงมั่นบุญวาสนาไผไผมักกะซื้อเนาะรัฐบาลไทยนะครับพี่น้องย้ำว่ารัฐบาลไทยนะครับช่องเราและครอบครัวอุ๋งอิ๋งบ่มีไผสนับสนุนการเล่นการพนันแน่นอนนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและใช้สติ นะครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้บ่มีเอียงมากมายนะครับนอกจากคำว่าขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในช่องของคนมักหมอลำนะครับและขอให้ถือหวยรวยเบอร์ทุกๆคนครับ